มีวี่ท่านไหนยังปลดล็อกเจ้ามอเตอร์ Arrow Pro ตัวนี้ไม่เป็นกันบ้างคะ วันนี้จูนจะมาสอนวิธีการปลดล็อกแบบง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้ไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเปิดตัวฝากุญแจขึ้นนะคะ แล้วก็เอากุญแจนะคะ เสียบเข้าไปในเบ้าค่ะ แล้วก็หมุนทีนึงนะคะ แล้วก็นำกุญแจออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ2รอบค่ะ 1 2 ค่ะ หลังจากนั้นเฟืองก็จะปลดล็อกค่ะ ถ้าต้องการกลับไปใช้รีโมทอัตโนมัติเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้หมุนกลับนะคะ ไปทางทวนเข็มนาฬิกา2รอบค่ะ 1 นะคะ 2 ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้กุญแจนะคะ เพื่อล็อกกลับไปอีกครั้งนะคะ แล้วก็ปิดตัวเบ้าค่ะ หลังจากที่เราล็อกมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเฟืองก็จะไม่หมุนแล้วนะคะ และเราก็จะสามารถกลับมาใช้ตัวรีโมทอัตโนมัติได้เหมือนเดิมค่ะ การปลดล็อกมอเตอร์นะคะ ใช้ในกรณีที่ไฟดับหรือมอเตอร์มีปัญหานะคะ สามารถมาปลดล็อกใช้วิธีที่จูนทำได้เลยนะคะ